สวัสดีค่ะลูกเพจทุกคน วันนี้แอดจะพาทุกคนไปส่องดาราหนุ่มหล่อ ดีกรีคุณหมอที่เห็นแล้วทำใจเหลว อยากป่วยไปรักษาตัวกันเลยค่ะทุกคน มาเริ่มกันที่คนแรกกับแฟนใหม่สุด cute ของสริสาในละครสงครามสมรสตอนจบเมื่อคืน ที่แอดต้องบอกเลยว่าเรียกเสียงตอบรับไปแบบดีเยี่ยม กับเหน่งสลันนราประเสริฐกุลหรือหมอเหน่ง ดีกรีสัตวแพทย์สุดหล่อที่มีคลินิกรักษาสัตว์ถึงสามสาขา อีกทั้งยังเป็นนักแสดงหนุ่มมากความสามารถ ที่แจ้งเกิดจากภาพยนตร์ Waterboy และละครขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอ หมอเหน่งได้เลื่อนขั้นเป็นพระเอกเต็มตัวเรื่องแรกในละครพาทุคาต จากนั้นมีผลงานอื่นๆมาให้ติดตามอยู่ตลอด ทำให้หมอเหน่งมีแฟนคลับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทำเอาคนอยากเกิดเป็นน้องหมาน้องแมวไปให้คุณหมอเหน่งรักษากันเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งแอดก็เป็นหนึ่งในนั้นเอง
ผมหัดถ่ายหมาแมวที่คลินิกตั้งเยอะ รับรองลูกพี่สาสวยแน่นอนครับ
เพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกลเพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกล ใช่ค่ะ ถ้าเป็นนักร้องคุณหมอที่เป็นที่รู้จักกันดี แอดว่าคงจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากหมอฤทธิ์เรืองฤทธิ์สิริพานิชนั่นเองค่ะ ซึ่งหมอฤทธิ์เริ่มเข้าวงการจากการประกวดรายการเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาว และมีแฟนคลับมากมายในช่วงนั้น แต่ด้วยที่หมอฤทธิ์ต้องเลือกกลับไปเรียนต่อหมอให้จบทำให้หมอฤทธิ์ต้องพักงานในวงการบันเทิงไป และส่งท้ายแฟนคลับด้วยเพลง รักหนึ่งคำจดจำตลอดไป ทำเอาแฟนคลับเสียใจกันยกใหญ่
เก็บรอยยิ้มฉันไว้ในใจของเธอ
แต่แล้วหมอฤทธิ์ก็กลับมาเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ ด้วยรูปถอดเสื้อลงอินสตาแกรมโชว์ซิกแพคสุดแซ่บ ทำเอาแฟนคลับพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าดีสุดๆ อย่างนี้ใช่ไหมคะที่เขาเรียกว่านาคิตตี้บอดี้มาเวล ซึ่งหมอฤทธิ์ก็ยังรับงานในวงการบันเทิงต่อมาเรื่อยๆ พร้อมกับทำคลินิกของตัวเอง จนตอนนี้มีคลินิกไปแล้วถึงแปดสาขา ซึ่งต้องบอกเลยว่าครบเครื่องมาก ทั้งหล่อทั้งเก่ง ทำเอาสาวๆต่อคิวทำหน้าดูแลผิวกันเป็นแถวเลยค่ะ หมอหน้าหล่อขวัญใจสาวๆ นางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า อย่างหมอเจี๊ยบลลนา ที่ปัจจุบันเป็นหมอฉุกเฉินและรับงานแสดงเท่าที่มีเวลาว่าง แถมหมอเจี๊ยบยังทำกิจกรรมเพื่อสังคมหลายอย่างเท่าที่มีโอกาส ทั้งที่งานแสดงก็รุ่งมากๆ แต่หน้าที่หมอก็ไม่เคยทิ้งเช่นกัน แต่ต้องบอกเลยว่าสาวๆคนไหนที่กำลังเล็งหมอเจี๊ยบอยู่ คงหมดสิทธิ์แล้วแหละ เพราะว่าหมอเจี๊ยบเขามีหวานใจที่คบกันมานานถึงแปดปีไปแล้วค่ะ ต่อกันด้วยหนึ่งหมอที่ตอนนี้เป็นนักแสดงวัยรุ่นที่มีแฟนคลับเยอะมาก กับมิกสหภาพ ที่แจ้งเกิดจากการแสดงซีรีส์วายเรื่องนิทานพันดาว กับบทครูเทียน ที่ตกสาววัยเข้าด้อมไปแบบถล่มทลาย ด้วยความน่ารักดุกดิกและความขี้เล่น ทำให้มิกเป็นนักแสดงวัยรุ่นที่มีชื่อเสียงมากมาจนถึงปัจจุบัน แต่แอดต้องบอกก่อนเลยว่าใครที่กำลังจะต่อคิวไปรักษากับหมอมิกเนี่ยคงต้องเบรกก่อนนะคะ เพราะหมอมิกเขาเป็นสัตวแพทย์ เขารักษาแค่น้องหมาน้องแมวเท่านั้นนะคะ ใจเย็นก่อนนะคะสาวและคนสุดท้าย ถ้าใครเกิดทันในยุคของกามิกาเซ่เหมือนแอด ต้องมีความคุ้นหน้าคุ้นตากับหนุ่มคนนี้อย่างแน่นอนค่ะ กับหนุ่มมิน ยงสุวิมล ซึ่งหนุ่มหล่อคนนี้มีชื่อเสียงโด่งดังมาตั้งแต่เดบิวต์เลยก็ว่าได้ กับเพลงที่เป็นที่รู้จักอย่างรักแล้วไปไหน และหนุ่มมินยังมีผลงานเพลงอื่นๆออกมาเรื่อยๆ เรียกได้ว่าวัยรุ่นยุคนั้นต้องฟังเพลงเขาเลยค่ะ และปัจจุบันถึงหนุ่มมินจะไม่ค่อยได้รับงานในวงการบันเทิงแล้ว แต่เขาก็ยังหล่อแบบเหมือนเดิมตั้งแต่เด็กจนโต และตอนนี้ก็คือหล่อมากเกาหลีเกาใจสุดๆ หน้าไม่เคยเปลี่ยนเลยตั้งแต่เด็กจนโต แถมตอนนี้มีดีกรีเป็นแพทย์หนุ่มสุดหล่อ ทำเอาสาวๆอยากป่วยไปให้หมอมินรักษากันเป็นแถวเลยค่ะ
ไม่รู้ว่ารักรักแล้วต้องไปที่ไหนกัน รักครั้งแรกอย่างฉัน
เป็นไงกันบ้างล่ะคะ คุณหมอแต่ละคนที่แอดนำมาฝากวันนี้ ก็คือแซ่บๆทั้งนั้นเลยใช่ไหมล่ะ ไหนแอดไปกดติดตามใครแล้วบ้าง บอกเลยว่าแอดเก็บหมด ทั้งหล่อทั้งน่ารัก แถมดีกรีหมอขนาดนี้ ก็ขอติดตามไว้ประดับ ไอ จี ให้ชุ่มฉ่ำหัวใจสักหน่อยละกัน ถ้าใครอยากให้แอดมาบอกต่ออะไรอีก ก็เมนมาได้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ